สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในเรื่องระบบหายใจค่ะ อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบหายใจ หนึ่ง โพรงจมูก สอง รูจมูก สาม กระดูกซี่โครง สี่ กระบังลม ห้า ท่อลม หก หลอดลม เจ็ด หลอดลมฝอย แปด ปอด ค่ะ ต่อไปมาดูลำดับการเคลื่อนที่ของอากาศนะคะ ในการหายใจเข้า การหายใจเข้าเนี่ยอากาศจะเริ่มเข้าที่รูจมูกและก็โพรงจมูก ซึ่งจะมีความชุ่มชื้น และก็มีเส้นขนที่มีขนาดเล็ก ช่วยจับดักฝุ่นละอองนะคะ หลังจากนั้นก็ผ่านเข้าไปที่ท่อลม ซึ่งมีลักษณะเป็นท่อกลวง ต่อมาก็ผ่านไปที่หลอดลม หลอดลมเนี่ยจะมีแตกแขนงเป็นหลอดลมฝอยขนาดเส้นเล็กแทรกอยู่ในปอดทั้งสองข้าง ซึ่งปลายสุดของหลอดลมฝอยเนี่ยจะมีถุงลม ซึ่งมีผนังบางและมีจำนวนมากมายหลายล้านถุงเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูการหายใจเข้านะคะ การหายใจเข้าก็คือจะนำแก๊สออกซิเจนนะคะ เข้าสู่ถุงลมปอด และความดันภายในช่องอกเนี่ยจะลดลง และปริมาตรในช่องอกจะเพิ่มมากขึ้นนะคะ ส่วนกล้ามเนื้อกระบังลมเนี่ยจะหดตัวแล้วก็ลดต่ำลง กระดูกซี่โครงนะคะจะหดตัวแล้วก็ ยกตัวสูงขึ้น ต่อไปการหายใจออกนะคะ การหายใจออกเนี่ยจะตรงข้ามกับการหายใจเข้าเลยนะคะ การหายใจออกนี่ก็คือจะนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกาย ความดันภายในช่องอกเพิ่มขึ้น ปริมาตรในช่องอกลดลงนะคะ กล้ามเนื้อกระบังลมคลายตัวและก็ยกตัวสูงขึ้น กระดูกซี่โครงนะคะคลายตัวและก็ลดต่ำลง อ่า เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ระหว่างการหายใจเข้าและการหายใจออกให้นักเรียนไปจำให้ได้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อกี้ที่คุณครูสอนไปนะคะ ครูจะเป็นการทบทวนว่านักเรียนเข้าใจหรือไม่เข้าใจนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ เกี่ยวกับระบบหายใจ การหายใจเข้าและการหายใจออก แล้วก็อวัยวะ ในการหายใจนะคะ มีอะไรบ้าง อ้าว ลองทำกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ทำกันได้หรือเปล่า เรามาเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ระบบหายใจ ระบบหายใจก็คือทำหน้าที่นำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย เพื่อนำไปใช้ภายในเซลล์ และกำจัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายนะคะ ต่อไปข้อที่สอง อวัยวะในระบบหายใจมีอะไรบ้าง เมื่อกี้คุณครูสอนไปแล้วนะคะ มีจมูก หลอดลม ปอด ถุงลมในปอด กระบังลม กระดูกซี่โครงนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ การระบบหายใจมีความสำคัญอย่างไร ระบบหายใจเนี่ยมีความสำคัญต่อเรานะคะ โดยการนำแก๊สออกซิเจนจากภายนอกเข้าสู่ร่างกายนะคะ เพื่อขนส่งไปยังเซลล์ต่างๆทั่วร่างกายนะคะ หลังจากนั้นก็นำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากเซลล์ และก็จะกำจัดออกนอกร่างกายนะคะ อ่า นี่คือคำตอบข้อที่สามนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ในภาพนะคะ เป็นภาพเกี่ยวกับการหายใจเข้า การหายใจเข้าเมื่อกี้ครูกุ๊กก็สอนแล้วนะคะ นักเรียน และก็การหายใจออก อ่า มีทั้งหมดห้าข้อนะคะ หวังว่านักเรียนคงเข้าใจนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูกุ๊กก็ขอจบบทเรียนเกี่ยวกับระบบหายใจแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่บทเรียนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ